สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับอีเวนต์ใหม่นะ ประจำวัน ศุกร์ที่ สิบเก้า มิถุนายนนะครับ ก็เป็น อ่ะอีเวนต์เลหลังนั่นเองนะครับ พบกับตัวละครสุดฮิตที่กลับมาอีกครั้งนะครับ ก็มี นาเดียนะครับ มีไอรินนะครับ ที่จะเป็นตัวที่แบบ หาเพชรนะครับ หรือว่าลงเอ่อลูกอมดาวได้นะครับ ลงลีกแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการ์ดอื่นๆอีกนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปอ่านประกาศกันก่อนเนาะ ตัวละครสุดฮิตที่กลับมาอีกครั้งนะครับ คือถ้าเราได้ เอ่อนาเดียไอรินเนวาน่าที่ถูกปลุกนะครับ ราชินีเพลงล็อก ปีศาจโรมี่เนี่ย เราจะมี buff นะครับ เออ ถ้าเราได้อีเวนต์นี้นะ ถ้าคนที่ได้ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนอีเวนต์นี้ก็คือจะไม่ได้ buff ในส่วนนี้นะครับ ต้องเป็นอีเวนต์นี้นะครับ ก็คือการ์ดสดๆจริงๆนั่นเองนะครับ เออ เข้าใจใช่ไหม เรามาปิดอีเวนต์ก็ตามนี้นะครับดาเอ่อนาเดียไอรินเนวานาถูกปลุกเนี่ยได้รับตัวละหนึ่งร้อยเพชรเท่านั้นเองนะครับ เป็นอีเวนต์แบบสุ่มแจ็คพอตนะครับ จะมีแบบสุ่ม เอ่อสิบเพชรแล้วก็ห้าสิบเพชรนะครับ ที่เป็นเมกาแจ็คพอตนะครับ สุ่มห้าสิบก็จะเป็นแบบ เอ่อลุ้นได้ของใหญ่ๆลุ้นได้ของดีๆนะครับ เออ เอ่อถ้าสุ่มสุ่มเมกาแจ็คพอตครบทุกทุกยี่สิบครั้งเนี่ยรับแพ็กเกจวัตถุดิบตัวละครสุดฮิตที่กลับมานะครับ A ถึง A บวกหนึ่งชิ้นนะครับ อ่า ก็ ห้า ห้าสองสิบก็คือ เอ่อ หนึ่งพันใช่ไหม หนึ่งพันเพชร โอ้โห ก็ถ้าถ้าถามผมนะ คนที่ไม่มีนาเดียหรือไอรินก็น่าเสี่ยงนะครับ น่าเสี่ยงมาก คือมารอเลยอีจี้ไออีเวนต์เลยหลังแบบนี้นะครับ ต้องต้องต้อง โอ้ยติดติดอ่างไปหมดแล้วเนี่ย ไม่ <laughs> รู้จะพูดอะไร คือต้องต้องสุ่มอ่ะ เออ นาทีทองนะครับ ก็จะมี รู้สึกว่าจะ มีให้รับกล่องสุ่มอัญมณีควบคุมลูกเต๋านะครับ มีจะมีบวกสองบวกสี่บวกหกนะครับ อ้าวเฮ้ย สงสัยคนสุ่มเยอะมั้งเนี่ยนะครับ ผมถึงก็เด้งออกเกมเลยอะ อะไรกันวะ นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แล้วก็มีลูกบาศก์เอ่อ ที่ล็อกอินในเจ็ดวันด้วยนะครับ อะไรวะเนี่ย ล็อกอินในช่วงเวลาอีเวนต์ได้รับร้อยเพชรเหรอ ทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มนะ สองทุ่มนะครับ ในวันอาทิตย์นะครับ อ่า วันอาทิตย์นะครับ อย่าลืมนะครับ เวลานี้เลยนะ mark ไว้เลยนะครับ อ่า ทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มนะครับ วันอาทิตย์รับร้อยเพชรนะครับ เช็คชื่อเจ็ดวันก็จะมีลูกบาศก์ตำนานนะครับ ถึงสี่ลูกนะครับ เออ ก็ไปล็อกอินนะ แล้วก็มีจี้หนึ่งวันให้ทดลองใช้กันนะครับ รีเซ็ตรางวัลแชมเปี้ยนลีกนะครับ ห้าครั้งและเก้าครั้งรับเพนกวิน A รีเซ็ตอ๋อ จะรีเซ็ตในวันที่ สามสิบ นะ อ่านดีๆนะครับ ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าตอนที่รีเซ็ตจะมีอะไรมานะครับ ตอนนี้มันยังเป็นของเก่าอยู่นะครับ อ่ะ ผมจะมาแบบสั้นๆเลยนะ ยันปิดผนึกนะครับ A บวกสามใบนะ เพื่อไปแลกนาเดียนะครับ เออ บัตรเชิญปาร์ตี้ A สามใบนะ ผมจะไม่พูดอันนี้ซ้ำนะ มันก็ให้หาบัตรเชิญปาร์ตี้ A สามใบทุกๆการ์ดนะครับ ส่วนไอรินเนี่ยให้หาไมเพชร A บวกสามชิ้นนะครับ เนวนาปกนะครับ ไปหาชุดที่ถูกปก A บวกสามชิ้น แล้วก็ราชินีเพลงล็อกนะครับ ชุดราชินีเพลงล็อก A บวกสามชิ้น แล้วก็ปีศาจโรมี่นี่คงไม่มีใครสนหรอกนะครับ คนน่าจะสนไอรินกับนาเดียมากกว่านะครับ เออ อ่ะ ไปสุ่มกันเอานะครับ เดี๋ยวผมกดของฟรีให้ดูก่อนนะครับ อันนี้รางวัลคูณห้านะครับ ได้บัตรเชิญว่ะ ผมว่าบัตรเชิญรัวๆ โอ้ ล่อซื้ออีกแล้วนะครับ ร้านค้าลึกลับ อ่ะ ก็ไปซื้อกันนะครับ ใครมีทุนก็จัดเลยนะครับ ผมแนะนำจริงๆนะ ใครที่ไม่มีนะครับ นาเดียหรือไอรินก็สมควรที่จะทุ่มทุนนะนะ ก่อนที่อัปเดตใหญ่จะมานะครับ เออ มันต้องมาล่อมาล่อให้เราเพชรหมดอย่างนี้ทุกทีนะครับ <laughs> มันเป็นกลไกการการตลาดเขานะ เราก็พูดอะไรมากไม่ได้นะครับ ระหว่างสุ่มภาพจากกระตุกนะครับ ชุดปีศาจนี่เป็นของโรมี่นะ ตัว โอ้โห เรียกว่า ล่างสุดนะครับ โอ้โห เอามาทำไมครับเนี่ย ผมจะสุ่มแค่กุญแจพอนะ เพราะว่าผมมีหมดทุกการ์ดแล้วนะครับ อีเวนต์นี้ผมจะไม่เล่นนะ เพราะผมมีทุกการ์ดแล้วนะครับ คือใครที่ติดตามกันมาเนี่ย น่าจะเห็นการสุ่มของผมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นนาเดียหรือไอรินเนี่ย หนักนะครับ หนักทั้งคู่นะครับ ใครยังไม่เคยดูคลิปสุ่มหาตามล่าเนี่ย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของทั้งคู่ไว้นะครับ ลิงก์ตามหานาเดีย แล้วก็ลิงก์ตามหาไอรินไว้นะครับ ในในคำอธิบายของวิดีโอนี้นะครับ ใต้ description นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูเนาะ โอเค ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ เอ่อสำหรับอีเวนต์นี้ผมไม่ได้เล่นนะ อย่างที่ผมบอกผมมีแล้วไง ผมจะผมจะหาทำไมอีกนะครับ อ่ะให้ดูในหน้านี้แล้วกัน ผมมีแล้วนะครับ เออ นาเดียไอรินนะครับ อ่ะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ใครเล่นอีเวนต์นี้ขอให้โชคดีนะครับ ปิดน้อยๆนะครับ อ่ะ สุ่มไปเลยนะครับ แจ็คพอต แนะนำให้สุ่มแบบ mega ไว้นะครับ อ่ะ ทีละห้าสิบเพชรนะครับ เจอใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว โอ้ พูดซ้ำไปมาซ้ำมาเนี่ยรำคาญ คนดูบอก เออ ไป